อื้อหือ บ่มีไมค์เด้มื้อนี้
เอาหมูสามชั้นมาทำอะไรจ๋า
ทำเมนูหมูกรอบจ้า
หมูกรอบอีกแล้ว
แต่ว่ามื้อนี้บ่แม่นสูตรที่ว่าเฮาต้มเด้คุณดา
จ้ะ
วันนี้เราจะทำสูตรที่ไม่ต้ม ไม่อบ ไม่ตาก
อุ้ย คือดีแท้
ลองเบิ่ง
ลองเบิ่งเนาะ
แต่ว่าเป็นสูตรที่ใช้หม้อทอดไร้น้ำมันเด้อค่ะพี่น้อง อันนี้เฮาบั้งหมูเข้าไปฮอดชั้นไขมันเด้อค่ะ
จ้ะ
ประมาณนี้
จ้ะ
เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ตากล้องชอบกินนะ
ใช่ หมูกรอบ
แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิกรอบบ่ <laughs> สูตรนี้เฮาก็เคยลองพี่น้อง
ค่ะ
เดี๋ยว
มาลุ้นไปพร้อมๆ กันว่ามันจะเป็นยังไง
มาลุ้นไปพร้อมๆ กัน ต้องใช้คำว่าลุ้นพุ้นเด้
แม่น
จากนั้น บั้งอีกข้างหนึ่งนำคุณดา
จ้ะ บั้งหมูเป็นสี่เหลี่ยมเนาะ
แม่น สี่เหลี่ยมลูกเต๋า
อือฮึ
สิกรอบบ่เนาะคุณดา ไม่ต้มว่าซั่น
อือฮึ
ไม่ต้ม ไม่จิ้ม ไม่อบ
แม่น
ลองเบิ่ง
เพราะว่าเราใช้นี่ค่ะ อย่างเดียวเลย บ่ต้องมาต้มมาหยังให้ยาก
นี่คุณดา บั้งหมูเป็นแบบนี้
โอเค
แบบนี้นะ
จ้ะ
แล้วก็เอาน้ำส้มสายชู
จ้ะ
เทลงไปก่อน
โอเค
เอาทั้งหนังลงเด้อพี่น้อง
จ้ะ
นี่
แช่ไว้เนาะ
แช่ไว้ประมาณ 15 ถึง 20 นาทีเด้อค่ะพี่น้อง แช่ไว้ โอเค เอา เดี๋ยวเรามาถ่าให้ครบเวลากันค่ะพี่น้อง พี่น้อง หมูของเฮาที่ว่าเฮาแช่น้ำส้มสายชูไว้เนาะจ้ะ นี่ครบเวลา 20 นาทีแล้ว เอาขึ้นเลย
จ้ะ
นี่สีเพิ่นก็สิเป็นซีดๆ แบบนี้ จากนั้นซับให้แห้งค่ะ ซับให้แห้งเลยเด้อพี่น้อง ผู้ใดมีทิชชู่เฮ็ดอาหารก็ซับเด้อพี่น้อง เฮามีทิชชู่นี่เฮาก็ใส่นี่เนาะ
จ้ะ
โอเค ซับให้แห้งเลย บัดนี้ก็ทาเกลือจักหน่อยหนึ่งเนาะ
จ้ะ
เพิ่มแบบรสชาตินะ
อือหือ
เพิ่มรสชาติ เกลือ <laughs> เม็ดใหญ่ มาพอเฮาทาเกลือเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะนี่
จ้ะ
เอาเข้าหม้อทอดไร้น้ำมันเลยจ้า นี่คุณดา
ช่วยกัน
วางลงไปเลย นี่ปิดเลยคุณดา
จ้ะ ทางนี้เนาะ
ปิดเลยจ้า
เอาด้านหนังขึ้นก่อนจ้ะ
นี่เอาด้านหนังขึ้นก่อน ใช้ไฟ 120 120 แล้วก็เป็นเวลา 30 นาทีค่ะ รอบแรกเนาะ
อือหือ
โอเคค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาถ่าเบิ่งหมูของเฮากันจ้า ครบเวลา 30 นาทีแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง เฮามาเปิดเบิ่งกันจ้ะ ได้ประมาณนี้นะคุณน้า
จ้ะ
กลับข้างจ้า บาดนี้เฮาสิหมุนความร้อนไปที่ 200 องศา
จ้ะ
แล้วก็ใช้เวลา 20 นาทีจ้า
จ้า
นี่ โอเคค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮามาถ่าเบิ่งกันอีกรอบหนึ่งค่ะพี่น้อง หมูกรอบของเฮาเนาะค่ะพี่น้อง อบรอบที่สองค่ะ มาเบิ่งหน้าตากันค่ะพี่น้อง โอ้ อันนี้คือรอบนี้หมูสุกดีเนาะค่ะ กลับด้าน นี่ นี่ค่ะพี่น้อง หมูกรอบของเฮาอบรอบที่สอง แต่ว่ายังบ่แล้วนะจ๊ะ เหลืออีกหนึ่งรอบ รอบสุดท้ายค่ะพี่น้อง เอาไปเลย อุณหภูมิ 200 องศาคือเก่าค่ะ เป็นเวลา 20 นาที โอเค เดี๋ยวถ้าให้หมูเฮาสุกมาเบิ่งกันอีกจ้า โอ้ โอเคค่ะพี่น้อง หมูของเฮาอบรอบที่สามก็ครบเวลาแล้วเนาะจ้ะ เฮามาเปิดเบิ่งพร้อมๆ กันค่ะพี่น้อง อุ้ย ลุ้นแฮง
ลุ้น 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 โอ้ย อุ้ย ได้อยู่นะ
สวยงาม โอ้ อุ้ย น่ากินมาก อุ้ย สวยงามเนาะคุณดาเนาะ
ใช่ ลดขั้นตอนมากอะ
สุดยอดพี่น้อง มื้อนี้ใส่เป็นหมูเคิ่งโลเด้อ ลืมบอก เอาออกมาเนาะ
จ้ะ อุ้ย ดูเลยจ้า
อุ้ย สีเหลืองทองอ่ะ สวยมาก
ทำหมูกรอบในหม้อทอดไร้น้ำมันครั้งแรกเนาะ
ครั้งที่สอง
เอาครั้งที่สองบ่
บ่ เขาเคยเฮ็ดเทื่อนึง แต่ว่าอันนั้นต้ม ต้มแล้วก็มาอันนี้ แต่ว่าเทื่อนี้บ่ต้ม บ่หยังเลยพี่น้อง ไม่ต้ม ไม่จิ้ม
อุ้ย
เดี๋ยวให้เพิ่นเย็นก่อนเนาะ
จ้ะ
โอ้ กำลังฟดเลย โอ้ มาพี่น้องมา เอา หลังจากที่พักให้เย็น แต่ก็บ่ทันเย็นเด้อพี่น้อง หิวล่ะ หั่นเลย นี่สุกดีแล้วจ้ะพี่น้อง เห็นบ่
แล้วก็น่าจะแบบ
จุยซี่อยู่ ฉ่ำๆ เลยพี่น้อง ข้างใน
ไม่แห้งเนาะ
ไม่แห้งจ้ะ โอ้ คุณน่าดู
โอ้
แบบสุกดี
น่ากินมากอะ
ข้างในสุกดีด้วยค่ะพี่น้อง บ่ต้องย้านว่าบ่สุกนะ เพราะว่าเฮาบ่ได้ต้ม แต่ก็สุกดีเด้อค่ะ
จ้ะ
ประหยัดเวลาด้วย
แม่น
ชิ้น
สุกแบบไม่แห้งด้วยนะ
มาก เฮ็ดเป็นตอน
หั่นตามบั้งเพิ่นเนาะ
แม่น นี่
โอ้ หมูกรอบ
ๆ ทำไมต้องกรอบ
ๆ หมูกรอบๆ
เพราะว่ามันกรอบมากใช่ไหม
ใช่ อุ้ย
เอา
โอ้ย จุกๆ เลย ได้บ่
เอา ตัวนี้เหี่ยเข้ามา
เอา ซิมเลยบาดนี้
เอา บาดนี้ มาค่ะ โอ้ เดี๋ยวขอกัดตรงหนังก่อนนะ
จ้ะ กรอบอะ เสียงแบบว่า
มากินกับซีอิ๊วดำหวาน ร้อน อร่อยมาก
เอา พิสูจน์ให้พี่น้องเบิ่งว่า สูตรนี้กรอบจริงไหม
แล้วกินหนังให้เบิ่งพี่น้อง
กรอบจริงนะจ๊ะ
หนังกรอบ ตัวหมูกระฉ่ำนุ่ม จุยซี่ ไม่แข็งนะคะ แล้วก็สุกดีด้วย อร่อยมากอะ
ดู ฉ่ำ
ๆ อีกจักคำหนึ่งพี่น้อง เดี๋ยวสิให้ตากล้องเพิ่นได้กินเนาะ เมนูเพิ่นมักนำเด้นี่ กรอบแน่นอน ดีมาก เอาคุณดา เอา
ขึ้นสวรรค์บ่
ลองดู
เอาตอนที่แบบ นี่ ดู พี่น้อง เบิ่งหนัง
ชิ้นแบบ
แล้วก็เนื้อแบบ ไม่ คือดูมันฉ่ำๆ ฉ่ำน้ำ
อร่อย ลดขั้นตอนด้วย
แม่น ชิมเลยจ้ะ
เสียงหลังกล่อง
แหม เสียงหลังกล่อง โอ้ย หยด
บ่มีไมค์เด้มื้อนี้ อุ้ย มาเต้อดื้อ
กรอบไม่กรอบพิสูจน์ได้เลยจากหลังกล้องนะคะ
โอเคค่ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้เฮากะพาพี่น้องมาเฮ็ดหมูกรอบในหม้อทอดไร้น้ำมัน คือบ่ต้องต้ม บ่ต้องจิ้ม บ่ต้องตาก บ่ต้องอิหยังเลยพี่น้อง ทอดอย่างเดียวค่ะ
จ้ะ
มื้อนี้ก็เอามาให้พี่น้องเบิ่งเนาะว่าหน้าตาหมูเป็นจั่งใด ผู้ใดอยากลดขั้นตอนเนาะ ไปเฮ็ดตามกันได้เด้อจ้า สำหรับมื้อนี้หมวย แล้วก็คุณดาวขอตัวไปกินก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ